ตัวนี้สีขาวนะคะ น้องโชคดี น้องโชคดีกับน้องธันวา เนี่ยจำง่ายเลยน้องธันวา สีน้ำตาล สีน้ำตาลทั้งตัวเลย สีน้ำตาล โอ้กินข้าวเม็ดได้แล้ว แมวหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนกินข้าว กินอาหารเม็ดได้แล้ว โตไวนะลูก โตไวเลี้ยงง่ายๆนะ รู้ไหมเลี้ยงง่ายๆนะ ให้โชคให้ลาภแม่ด้วยนะ ให้โชคให้ลาภด้วย เอ้ย นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ สีขาวหางกุด <laughs> สีขาวหางกุดนะ อุ้ยดูกระโดด โดดเก่งมากเลย ไม่ไปไหน ไปไหน แอบทำไม หนูแอบทำไม ฮะ แอบทำไม ตอนนี้ตาเขาสวยนะคะ นี่ตาสวย มานี่มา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 ออกมาออกมา เออ ไปแล้วหนีไปแล้ว <laughs> หลบมุมนะคะ หลบมุมอยู่นู่นนะ ไปหลบมุม เฮ้ ตาโต ตาโตโต ตาโตโต แม่เหมียว จ้า มานี่ มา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  มาเร็ว มาเร็ว เอว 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 เฮ้ย ตาสวยดีนะคะเนี่ย โอ้ย โชว์หน่อย โชว์หน่อย คนสวย คนสวยแล้ว คนสวย อุ้ย เสียง เสียงเลย ตอนนี้กินเก่งจังเลย กินอาหารเม็ดได้แล้ว แม่ นี่มาหยอกแม่แล้ว มาหาแม่ โอ้ย โอ้ย แม่นี้ละ แม่มุก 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 ไปหาพี่แล้ว เอ้ย ไปนอนกับพี่ <laughs> หยอกพี่ นี่นะคะ แล้วก็ช่วยดูแลน้อง ช่วยดูแลน้อง พี่ไข่ พี่ไข่ดาวนะคะ พี่ไข่ดาว ช่วยดูแลน้อง มา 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 มากินข้าว มา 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 บ้านรกรก <laughs> พากันกัดกระดาษ พากันกัดกระดาษ มา มา มากินข้าว มาลูก มา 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 กินข้าว เร็ว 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 วันใหม่ก็กินเป็นแล้วนะคะ กินข้าวอาหารเม็ดเป็นแล้ว เขากินเป็นแล้ว มัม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  เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยพี่ไข่ดาว ช่วยดูแลน้องนะแล้วพี่ไข่เจียวนอน นอนคนละมุม ให้ดูสองตัวนี้หยอกกัน <laughs> หยอกกันเอ้ยนั่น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  <laughs> อันนั่นนั่นเออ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  อ่าไปไหนไปไหน <laughs> ไปไหนไปไหน รู้สึกตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย สีขาวเนี่ย ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยใช่ไหมลูก ฮะ แล้วแอบอีกแล้วแอบอีกแล้วแอบ หลบอีกแล้ว หลบอีกแล้วไม่ต้องหลบโอ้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  วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนนะฮะ เดินก็ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ <laughs> โอ้ยโดดขึ้นตะกร้า อ่ามาอยู่รวมตัวแล้วรวมตัวแล้วสี่ตัว รวมกันเออกินข้าวกินข้าวลูกกินข้าว นะกินข้าว มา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 สีขาวนะ มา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 กินข้าวมา เร็วเร็วเร็ว ไปอย่าโอ้ย หงายท้อง หงายท้องหงายท้องโอ้ย มาออกมาออกมาเร็วมากินข้าวเร็ว จะได้โตไวๆนะ ให้โตไวๆแต่นี่อิ่มละ โอ้โอ้ยโอ้ย ล้มลุกคลุกคลานเลยลูก ล้มลุกคลุกคลานเลยเฮ้ยสนุกสนุก สนุกมากเลยนะสนุกมากเลย โอ้ ว่าไงจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สน สนสน สนสนสน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยออกมากินข้าวเร็ว ออกมากินข้าวนะ ตอนนี้กินเก่งจังเลยตอนนี้ โอ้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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาเอาชกมวยชกมวย ชกมวย เออเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย จ้าเอ๋ มามามาเดี๋ยวจะให้สีขาวมากินข้าวอ่ะกินข้าวลูกมามามาอ่ะกินข้าวมากินข้าว อ่ะกินข้าวนี่นี่อ่ะกินข้าวอ่ะกินข้าวกินข้าว กินไหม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  ไม่ยอมกิน ไม่ยอมกินน่าจะหิวเออจงใช้อิ่มแล้ว จงใช้อิ่มแล้ว มาหาแม่แม่นอน แม่นอนแม่นอนหลับนะแม่เหนื่อยลูก แม่เหนื่อยแม่เหนื่อยเออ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 รักรักรักเออเออ อากวนแม่แล้วแม่ตื่นแล้ว อากวนแม่แล้วอากวนแม่แล้ว ค่ะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆด้วยนะคะลูกแมว เกิดใหม่นะคะ ค่ะขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันเอ้ยแม่นี่แม่ แม่นอนเอ้ยกอดลูกเอ้ย